ศัตรูหายไปแล้ว ระวังพุ่มไม้
ไอ้สัส
แกไม่รอดแน่
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้น channel เช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าซานิสนะครับผม อันนี้ rank ไม่ได้สูงมากก็ตอนนี้ตัวหลักผมอยู่ที่ Commander นะครับ Commander เลย หลังจาก re-season มานะครับอยู่ที่ Commander สอง
ศัตรูหายไปแล้ว
ก็ยังสามารถเล่นแบบตัวคำขับ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่ขำกับผมสักเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ โอ้โหมาติด cri ด้วย อ่าในเรื่องของซานิสยังไม่ buff นะครับ ที่ข่าวเว่วๆมาบอกว่าเขาจะ buff ใช่ไหมยังไม่ buff นะครับ
เท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ยังเป็นแบบเดิมอยู่แต่ว่า อ่า ใครที่ไม่ได้ตาม patch มา skill สองของซานิซานิสนะครับ ไม่ต้องโดน creep ไม่ต้องโดนฮีโร่ก็สามารถตีไวกับดูดเลือดได้แล้วนะครับ อย่างนี้อ่านี่ดู
ศัตรูหายไปแล้ว
นะครับ เมื่อกี้ไม่โดนไม่โดน creep นะครับ
กำลังไป
สามารถทำแบบนี้ได้แล้ว ก็ combo ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูตอนมันกลางเกม late game ที่เรามีของแล้วก็แบบสับทีละตาย combo แบบนี้ครับง่ายมาก
ยังไม่
ถ้าเป็นแต่ก่อน skill หนึ่งเข้าไป ulti skill สองอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ก็กดสองไว้ก่อนเลย แล้วก็จะใช้ ulti skill หนึ่งค่อยว่ากันนะครับ นี่เราหาตัวที่แบบ low ที่สุดเลย low ที่สุดเพื่อเอา stack ก่อนนะฮะ จะแทงจะอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอ stack ไว้ก่อน ยิ่ง stack เยอะซานิสจะยิ่งตีแรงนะครับ สะสมได้สูงสุด ยี่สิบ stack
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่เดินกลับไปเลย อ่า แท็ก creep เล็กน้อย อันนี้ต้องเดินกลับอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งเขาไม่ลิงไม่มาเติมนะ อันนี้เราก็มาได้ kill อันนี้คือกำไรแล้ว ตัวเราเป็น late game ไง อันนี้คือกำไรแล้วต้นเกมเราทำได้แค่นี้กำไรแล้ว
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เฮ้ยยาห้าสิบบาทของฉัน ไปไหนแล้ววะ เออ แล้วมันเอาสูตร สูตรอย่างที่เคยผ่านมาโอ้โหได้หนึ่ง stack โอ้โหแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมาพอดีครับถึงผมจะรอดจากลิงแต่ผมก็ไม่น่าจะรอดจากพวกเขาได้ เรื่อยๆตัวเลขเวทตัวเลขครับ ต่างคนต่างฟาร์มกันไป แต่ว่าเฮ้ย หมดคำจะพูดมาดิ โอ้โหไม่ได้ใช้ flicker เลยก็ อีกหนึ่งตัวหนึ่งสามเข้าไปแล้ว <laughs> มันถึงเวลาที่เพื่อนเรามาแล้วก็จะเดินกลับเลนมาสวบเข้าไปหนึ่งตัวสวบให้หนึ่งตัว ขออะไรก็ได้ครับขอ assist ในช่วงต้นเกมก็ได้ เดี๋ยว kill เราตามมาเอง
ระวังพุ่มไม้
ตัวที่สี่ผ่านไป ขอบ้างแล้วกันนะวีล่า ผมทนมานานแล้ว ผมทนมานานแล้วกับการโดนที่ โดนนายขึ้นมาทำเลนโดนนายขึ้นมาทำเลน อืม กัดฟันมานานแล้วเพื่อน กูโดนแบบนี้มานานแล้วข้างบนเนี่ยปล่อยแตกไปเลยไม่ทนแล้ว ปล่อยมันแตกเลย <laughs> โอ้ยคลิปกลางก็หมดนะครับ คลิปบนก็แตก เอ้ยข้างบนก็แตกนะครับ เข้าเลยลิงบอกว่ามาดิ เพื่อนกูอยู่ลิงบอกอย่างงี้ แต่ว่าเพื่อนเราเล่นด้านล่างก็ อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้บนโดนเยอะอ่ะล่างอาจจะได้ป้อมแต่ว่าได้ป้อมช้าไปหน่อยว่ากู ตายไปสี่ตัวแล้ว แต่ที่ตายนี่คือผมอาจจะไม่ได้เช็คด้วยอาจจะเออไม่ค่อยได้ระวังตัวนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยก็ออกมาแหลมๆอันนี้ก็ไม่ได้โทษเพื่อนนะครับอันนี้โทษตัวเองล้วนๆเลย แต่ฝั่งเขาก็แบบ คือมันเป็นซานิมันฆ่าง่ายนะมันเป็นมันฆ่าง่ายถึงใช้ flicker ไป skill หนึ่งล้างหมดแล้วโดน stun ทีเดียวก็ตายแล้วนะครับต้นเกมไม่มี damage ด้วยจะส่วนเขาทีก็ลำบากนะครับ แล้วก็เล่นตามเกมไปอ่ะเขาเห็นความลำบากของช่วงแรกของซานิสแล้วแต่ถ้าโดนเยอะมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยครับเดินวิ่งเลยครับห้างจุกตูด ฟาร์มคลิปก็ต่อไปนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้ ไป มาหาไอ้ที่เลนกลางกันบ้างนะครับโอ้โหจะโดนขอบยังโดนอีกเหรอวะแต่โดนนะเพื่อนโลนะเพื่อน โอเค คือเราจะได้อย่างนี้ถ้าผมตายบ่อยแล้วผมจะ save แบบว่า save แบบสุดๆนะครับก็คือหาตัวที่ low ที่สุดที่เราจะฆ่าได้นะครับคือเขาใส่กับเพื่อนเราไปแล้วเราก็ต้องใส่ส่วนคืน คือช่วงนี้เราก็มี damage แล้วนะครับ แต่มีไม่ได้เยอะ แต่ก็ปิดได้ปิดได้ปิดได้ถ้าลุมนะถ้าลุมสกรรมนะครับขอแบบแตะแค่นิดเดียว assist หนึ่งที ตอนนี้ก็ได้สะสมอยู่ที่สี่ stack นะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กับนาทีที่ผ่านไปก็ถือว่าโอ้โห
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ไม่ได้เยอะเลยสี่ stack นะครับไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep ด้านบนกันดีกว่า
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ระหว่างทางกด ulti ไว้ด้วยครับ เพื่อลิงมันอยู่ในพุ่มแถวนี้ ก็ตายอีก เอ่อ item ผมช้าใช่ไหมปกติผมจะขึ้น Omni Arm ไว้ก่อนเลยแต่ว่าผมขึ้น Arcane Hammer แล้วไปขึ้น cri นะครับ
ศัตรูหายไปแล้ว
Arcane Hammer เอาไว้ส่วนผสมของ Omni Arm เราจะย้ายไปเป็น Arcane Hammer ต่อไปจะเป็น cri ใหญ่เลยนะครับ
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
item มันช้าแล้ว
รวมตัว
ส่วนจริงนะเว้ยกูได้ cri ใหญ่มาแล้ว
จงสังเกตศัตรูให้ดี
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆนี่ซานิยังพูดเลยจงสังเกตศัตรูให้ดีๆมาจังหวะจุก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จังหวะจุกเหมือนดอทเอ จุกเหมือนฮอนนะเพื่อน เรายังโกง skill หนึ่งปึ๊บอ่ะเรียบร้อย ตามสูตร
ฉันจะไปเลนมังกรเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตามสูตรเอาตัวรอด ดู skill ฝั่งฮีโร่ไว้นะครับว่าเราจะโดน stun จากอะไรได้มากที่สุด คิดว่าเลยโดนหัวใจแน่นอนโดนจบนะครับ คือมันออกมัน stun อาจจะยากหน่อยใช้ flicker หลบได้นะครับ
ๆชัยชนะ
เมื่อกี้มีสองตัวก็รับจุ๊บแล้วก็ flicker ออกจบเลย แต่ว่าก็เสียเสียในเรื่องของ flicker ไปนะ flicker สำคัญนี่คือสำคัญโพดๆนะครับบอกว่าโพดเลย ดักนานมากไม่มีใครเดินมาเลยจริง
ความตาย
ลิงก็ไปข้างล่าง
ศัตรูหายไปแล้ว
ถ้าลิงไปข้างล่าง carry จะโผล่ข้างบน โผล่กลางด้วย อ่ะแล้วกัน ฟาร์มเลยแล้วกันครับ ในเมื่อจ้างสั้น น่าพอเคลียร์ปุ๊บมาเลย เจริญไทย RoV
ถูกต้องเท่านั้น
โอเค ดักไว้นานก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดีเราก็ย้ายลงมาหาฟาร์มหาตังบ้านนะครับ เพราะว่าเกมมันตามอยู่นะ ความที่เป็นหยานอยู่แต่ว่า kill เรานำนะแปดต่อสี่นี่ครับ
โจมตี
อ่าแล้วเดินเข้ามาแบบนี้ ไม่เห็นจริงเหรอเพื่อน ไม่เห็นจริงเหรอเพื่อน
จงสังเกตศัตรู
แหมได้ kill นำต้นเกมแล้วแบบอ่ะความแหลมของคนอ่ะ มันจะเริ่มมีความแหลมของคนเวลาที่ได้ kill เยอะอ่ะคิดว่าเกมนำอะไรเงี้ยอ่ะผมก็เป็นอันนี้ผมก็เป็นนะครับ มาหลอก flicker
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
เราก็
กลับบ้านก่อน
แจกบทลงโทษนะครับ ดัก kill สามอย่าง low สามอย่าง low ขอบคุณครับ โอ้โหกูเกือบตาย ดีนะที่ตานี้ซิปหลุดเข้ามาเนี่ยครับ save ผมได้ ปรับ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 ว่าติดติดคีดีนะ ถือว่าติดคีดี เทียบกับผมเล่นเล่นลิงอ่ะ เทียบกับผมเล่นลิงแล้วคลีสิบหกแบบนี้ ติดคลีดีกว่านะครับ
ตามข้ามาเลย
ตามข้ามาเลย อ้าว
มาซึ่ง
โอ้โหยูเทนยูดากอนใช่ไหม เอามังกรมาสะบัดห่างใส่ผม
ระวังพุ่มไม้โจมตีป้อมศัตรูเลย
อ่ะพูดถึงเรื่องคลีหน่อยพูดถึงเรื่องคลีลิงเนี่ยเราออกสลิกติงเราออกคลีใหญ่อ่ะอัตรา critical มันเยอะกว่าอยู่แล้ว นี่ตัวตีซานิดขี้ขี้ขี้เอาขี้เอา ไปไกลเหลือเกิน หลบบนนี่ครับบนแบบ บนแบบสุดขั้ว เหมือนขึ้นไปเหนือ มากันเก่งเหลือเกิน เมมเริ่มท้อเริ่มเริ่มท้อเริ่มมีความชินชา ฆ่าเขาได้ก็ตายฆ่าเขาได้ก็โดนลุม ขอแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ความถูกต้อง
แตก
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
อาฮือป้อมเลนมังกรของเรา
แยกส่วนไปซะ
แยกส่วนไปซะแตกไปซะแล้ว ตอนนี้ดีเจนุ้ยกำลังทำเลนด้านบนอยู่ครับได้ดาบแดงมาแล้วตอนนี้
ระดมพล
นี่ครับ โบเกสเปียออมนิอาร์มอ่าดาบแดงแล้วก็คริใหญ่นะครับ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
คือตอนนี้ผมเอาใครก็ตายนะครับ คือใครหลุดมาหนึ่งตัว โดนผมสับยังไงก็ตาย ไม่ติดคีก็ตาย สอง combo แบบนี้สอง combo แบบนี้แต่ดูติดคลิครับผม
รวมตัว
ครีสิบหกบวกกับเคลฟเซนติไม่แน่ใจว่าคลิเท่าไหร่แต่ว่าติดดีกว่าลิง
กำลังไปช่วย
ที่ประมาณแบบออก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้โห นี่ผมอยู่ในรายการคนอวดผีหรือเปล่าเซนแรงกันจริงๆครับผมอยู่ในพุ่มเขายังเขายังรู้เลยครับผม ต้องขออภัยเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับผมมาดู replay ก็คือความทรงจำเต็มนะครับก็คือ memory เต็มพูดง่ายๆคือ ความจำเต็มนะครับก็เลยขอรบกวนสักสองนาทีนะครับเพื่อนๆให้มาดูช็อตนี้เดี๋ยวเพื่อนๆแบบว่างงกันเอ้ยตัดไปทีเอ้าทำไมจะจงจะจบ อืมเดี๋ยวดูดูฟาดไปสอง ช็อตนี้ผมน่าจะวิ่งอะผมจำไม่ได้เออวิ่งจริง วิ่งจริงนะจุดๆนี้คือผมวิ่งเนี่ย คือรู้ตัวแล้วกูตายนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเคลียร์คีไปนะครับ ปั๊บช็อตนี้ที่ผมตายนี่แหละมาหลอกบอกว่า เอฟ ซี ครับผมโอ้โหโคตรเสียดาย แต่ทีมของผมก็ยังคอยคอยพยุงยังกันเข้ามาได้นะครับยังกันอยู่ได้นะเออกันกันได้เออ จังหวะนี้ลิงเหมือนเขาจะมาล้วงเพื่อนแต่ว่าจังหวะนี้ไอ้ฮัทสักเขาไปหนึ่ง เออแล้วเก็บวิลล่าเข้าไปกริงเข้าไปครับ โดนสับไปหนึ่งทีโอ้โหเข้าไปสี่พันเจ็ด จังหวะนี้ยังไงแฮทวิ่งหนีอ๋อผมวิ่งหนีเหรอวะ จำได้ว่าผมแบบซุ่มๆเออ น่าจะใช่แบบซุ่มๆมองๆอยู่ว่าจะทำยังไงดีดูอีรินครับ spam skill หนึ่งเข้าไป เอโซล่วงผมจังหวะนี้ยังไงอ่ะ ulti เข้าไป เออจำได้ว่าเท่อยู่ช็อตนี้จำได้ว่าเท่อยู่ แล้วจะสวนไหม จำได้ว่าเกือบตาย จำได้ว่าเกือบตายแล้วติดเคียวครับผม แต่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเพื่อนๆ เออนี่ก็ตายไปครับผมจะถอยแบบเต็ม speed อยู่แล้วเพื่อมาเอา buff ฟ้าแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวครับก็ผมก็น่าจะมาดักแถวนี้เออนี่ก็ดูตัวเองเล่นเหมือนกันนะว่า ใน replay ผมเล่นยังไง เอลสูเข้ามาซูมจังหวะนี้ใช้สองเหมือนเดิมครับ combo นี่ combo คอมจ่อย แต่ว่า สูตรเดิม สี่พันเจ็ดร้อย ปาดทีเรื่องเลยฮะ ฮัลโหลฮัลโหล test โอเคโอเคโอเคไปอะไรเรียบร้อยแล้วครับตัดมาทีก็เพื่อนได้ God Slayer ไปแล้วนะครับ อย่างว่า เราฆ่าเอลสูไม่ได้เพื่อนได้ God Slayer เอาโห ฆ่าเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอมันเสียเสียศักดิ์ศรี offlane นายจะมารู้เพื่อนเราอย่างเดียวไม่ได้ โอเคตอนนี้เรายังมีอีรินเพื่อทำหน้าที่ตีป้อมอยู่นะครับ แต่ก็ยังดีอยู่ยังดีอยู่มีหยานตอน late game ผมนี่ late game แบบจ๋าแล้วผมขายทิ้งครับไปซื้อก่อเกิดแล้วเซฟเป็นเคียวต่อในจังหวะนี้เงินพอหกร้อยกว่าบาทนี่เงินซื้อซื้อเคียวพอแล้วนะครับ ขอแค่ได้สับก็พอ ขอแค่ ขอแค่ได้สับก็พอดูการปิดเกมครั้งนี้อาจจะยืนเสียงสง่าผ่าเผยหรือว่าโดนคอมเมนต์แบบว่า โดนคอมเมนต์แบบว่า ดูเพื่อนจบบ้านหรือเปล่า ในจังหวัด เอฟ ซี เอฟ ซี ครับผมเผยมาแบบนี้ คือตกใจเลยว่าทำไมเกมนี้ผมแบบ กระหน่ำ summer sale ขนาดนั้นด้านบน มันแปลกๆผมก็ไม่เคยไปทำอะไรให้ใคร <laughs> เพิ่งรู้ตัวว่า เอฟ ซี ครับผมเท่านั้นแหละรู้เรื่อง ตายไปเจ็ดแปดตัวจะร้องไห้ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับซานิก็มาอัปเดตว่าตัวมันยังไม่ อ่า buff นะครับแต่ว่าในการทำ combo อ่ะมันสามารถเลือกได้เลย skill สองก่อนแล้วอยากใช้ skill หนึ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปสับ ulti ก็ได้หรือว่าอยากใช้ flicker เข้าไป ulti รอ skill หนึ่งเพื่อได้แบบว่าเพื่อโดน stun เราอาจจะแก้ได้อะไรอย่างนี้สามารถทำได้เรื่อยๆรูปแบบหลากหลายรูปแบบนะครับประมาณ สองสาม รูปแบบจะได้รอดได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันอัปเดตซานิสยังไม่ buff นะครับผมแต่ตัวแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมผมคิดว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเราเล่นกับคนนี้เออเพื่อไปเอาดาวคืนเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผม